ตอนนี้โดโด้มาแล้วนะครับ
ครับผมครับทางนี้ครับครับ
สิบกิโลชาย
ลำดับที่สามครับท่านปรีชาพล
รุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ครับ
นะครับจากสุวรรณ
ได้เท่าไหร่ได้อันดับสองนะครับอ้าวยังเก่งอยู่อ้าว
ห้าสิบสิบเจ็ดนะ
นี่ท่านผู้การนะครับ
ห้าสิบห้าสิบนะครับหนึ่งหนึ่งหกสิบนะครับหนึ่งหก
เวลาห้าสิบห้ากว่าครับ
สีแดงควบผมในสนามกีฬาครับท่าน
สิบหกสิบ
นิดหน่อย
วิชาการครับลำดับที่สองครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกครับ
ครับครับนายครับ
จากสุวรรณก่อนนะครับสอง
ขึ้นเนินเนินเยอะเกินไปเนาะ
สิงโต
สุดยอดมากนะครับ
โพปี
แต่ก็มาดีอยู่นะครับได้อันดับสามนะครับ
รถจักรยานจาก น้อยมาทอง
ร้อยเอ็ดครับ
เวลา
น้อยคุณ
ห้าสิบห้ากว่านะครับเมื่อกี้นี้นะครับ
อายุเกินสิบหกปีแล้ว
แต่ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่ามันมีเนิน
ดูตุน
ขาไปที่กิโล
หกสิบหกนะครับหกสิบหก
สี่กิโลห้านะครับขากลับกิโล
ก็ลำดับที่สอง
กิโลหกกิโลเจ็ดนะครับแล้วก็มาขึ้นกิโลเก้าจะมาสิบนี่ก็เป็นขึ้นเนินอีกทีนะครับ
ลำดับที่หนึ่งวันนี้ครับ จากท่าน ศรีสว่างบุญมี
พ่อก็หมดแรงไปเหมือนกันนะครับที่กิโลเก้านะครับตอนนี้ลูกชายก็เข้ามาแล้วที่
ห้วยพึ่งรันเนอร์มาจากอำเภอห้วยพึ่งครับ
สาม ของรุ่นอายุ
อาจารย์ทักษิณต้องรู้จักคนนี้นะครับ
เทคนิคนี้สุดยอดนะครับเทียบกันแพ้เปรียบ
โอเคครับรุ่นอายุสิบเก้าปี
รัศมีศักดิ์สุวรรณ
กันชนะแต่ว่าส่วนใหญ่ท่าน
นะครับนี่นักวิ่งรุ่นเก๋าเลยนะครับ
ที่แพ้คนดีกว่าลำดับที่หนึ่งตลอดครับ
นักวิ่งยุค
เหนื่อยมากครับ
นายนั้นกรุณา
แรก
หนักขาด้วย
ยืน นะครับ
นี่นะผมแดงเลยครับจากแล้วผมแดงครับ
เป็นหันหน้าหาทางนี้ครับ
เลยครับ ขออนุญาตพักก่อนนะครับเหนื่อยมาก
หกสิบที่สองหกสิบนะครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนรับถ้วยครับ
เดินไล่
ไปลงทะเบียนเลยครับ
สูสี